คุณกำลังฟังรายการด่านซ้ายสบายดี รายการที่จะทำให้คุณรู้จักอำเภอด่านซ้ายให้มากขึ้นในทุกมิติดำเนินรายการโดยฐานะจันทระนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอด่านซ้าย เอ เอ็ม เก้าร้อยเก้า กิโลเฮิรตซ์
กลับมากับด่านซ้ายสบายดีที่สวทด่านซ้าย เอ เอ็ม เก้าร้อยเก้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังสดนะครับ หรือย้อนหลังนะครับ ค้นหาคำว่าสวทด่านซ้ายผ่าน Google YouTube แล้วก็ Spotify ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ได้ฟังสปอตตัวเมื่อสักครู่ไหม เกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัย ภัยแล้ง ภัยสารพัดภัยเนี่ยนะครับมันแหมยากเกินหลีกเลี่ยงอะนะ หลายภัยมันเป็นภัยธรรมชาติ แต่บางภัยมันไม่ใช่ภัยธรรมชาติครับ มันเกิดจากการกระทำของเราเองนี่แหละ บางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทำสิ่งนี้ลงไป นั่นก็คือเวลาเราไปเจอแอ่งน้ำขังใช่ไหม โดยเฉพาะในช่วงเนี้ยน้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับ เราขับรถ อ่า ขับรถก็ไม่เป็นไร น้ำมันต่ำๆเตี้ยๆ ขับ ขับลุยได้อยู่แล้วนะ เพลินเลย โอ้โห ลุยได้จริงๆด้วย เนี่ย ยิ่งเหยียบไปเยอะเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งมีความรู้สึกว่า โอ้โห ตัวเราปลอดภัยแล้วนะครับ แต่คนที่เขาอยู่รอบข้างนะ โดยเฉพาะข้างถนนนะ แล้วก็เวลาเราเหยียบน้ำเข้าไปเนี่ย แล้วมันไปกระเด็นใส่เขาเนี่ย อันเนี้ยมันเดือดร้อนเขาแน่นอน แล้วไม่ใช่แค่เดือดร้อนเขานะ เพราะว่าการขับรถเหยียบน้ำจนกระเด็นใส่ผู้อื่นเนี่ย ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายจราจรทางบกมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ แปด นะครับ ที่ห้ามขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือว่าความเดือดร้อนของผู้อื่นเขา ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายจากน้ำกระเด็นด้วยอาจจะเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เห็นไหมล่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง มันบ่แม่นเรื่องเล่นๆนะครับ มันเป็นเรื่องที่ควรจะระมัดระวังนะครับ เพื่อความ เอ่อ เพื่อสวัสดิภาพนะของตัวเราเองและผู้อื่นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นโดนเขาก็เสียหายใช่ไหมล่ะนะครับ เปื้อนเอ่ย เชื้อโรคเอ่ย ข้าวของเสียหายเอ่ย เราก็โดนมีความผิดอาญาด้วยนะครับ ถ้าเกิดเขาเอาเรื่องขึ้นมานะครับ ก็เคยนะ เอ่อ แต่ไม่บ่อยนะครับ แต่ว่าที่จดจำได้เลยนะครับ เพราะว่าไปลงพื้นที่ที่อำเภอนาแห้วมานะครับ เมื่อ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วมั้งน้ำท่วมใช่ไหมฮะ แล้วก็มีตาลุงคนหนึ่ง <laughs> ขับรถมา รถกระบะโอ้ยยกสูงมั่นใจขนาดเลยนะครับ <laughs> ก็ขับมา แบบ ไม่กลัวว่ารถจะดับ ทั้งๆที่ระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงเยอะมากนะฮะเพราะว่า ถึงขั้นที่ว่าทางสวทไปลงพื้นที่นะครับแล้วก็ไปร่วมกับหลายๆหน่วยงานเนี่ยเพื่อที่จะถ่ายทอดในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนใช่ไหมล่ะ ก็มีตะลุงคนเนี้ยมาซ้ำเติมความเดือดร้อนเข้าไปอีกนะครับก็เข้าใจแหละว่าตัวเองอยู่เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันอยู่ในพื้นที่เหมือนกันแต่ว่าโอ้โหพอขับรถนี่ไม่สนใจใครเลยไงขับรถลุยน้ำแบบ เร็วมากๆไม่รู้ว่าจะต้องรีบไปทำอะไรหรือเปล่านะครับก็คงจะรีบแหละนะครับแต่ควรจะคำนึงถึงผู้อื่นที่อาจจะเดือดร้อนเพราะการขับรถของคุณด้วยนั่นเองนะครับขับลุยมาโอ้โห <laughs> น้ำกระเด็นไปถึง เขาเรียกอะไรอ่ะศูนย์ ศูนย์ที่เขากำลังบรรเทาทุกข์อยู่อ่ะอืมมันก็เลยทำให้คนที่นั่นน่ะกระจัดกระจายไปหมดเลยเพราะว่าต้องหนีน้ำตะลุงคนเดียว จริงๆไม่ใช่เรื่องขำด้วยนะเพราะว่าบริเวณจุดนั้นเนี่ยมันมีปลั๊กไฟอยู่ฮะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับถ้าเกิดว่าน้ำมันไปท่วมปลั๊กไฟมีโอกาสไฟฟ้าลัดวงจรไฟช็อตไฟดูดคนอื่นถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆแน่นอนกับการขับรถเหยียบน้ำท่วมลุยน้ำท่วมเนี่ยนะครับก็ควรจะระมัดระวังเพื่อตัวเองและผู้อื่นด้วยนะครับ